สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปิดคลิปที่ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปที่คลองผีหลอกนะครับ คลองผีหลอก ผมจะไปปิดคลิปนี้ ที่ นั่นนะครับ นี่ก็จะพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศในตลาดก่อนนะ เดี๋ยวจะหาซื้อ ของกินไปใส่ตู้เย็น ไว้กินนะครับ อืม วันนี้ผมจะไม่เดินมากนะครับเพราะว่า ปวดเท้ามากๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะตัดภาพมาให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่าครับเพราะว่า วันนี้เดินเยอะมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่ คลองผีหลอกนะครับ ผมจะไป ปิดทริป ที่คลองผีหลอกนะครับ อี พีต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่ ตลาดน้ำขวัญเรียมแล้วนะครับ ที่ต่อไป ใครอยากมาเที่ยวก็มานะครับวันนี้ผมเดินไม่ไหวครับ ผมกะว่ามาวันนี้ก็จะมา เที่ยวคลองผีหลอกนะครับพาเพื่อนๆมาดูคลองผีหลอก เผอิญว่าฝนตกผมก็เลย มาเดินตลาดก่อนครับ มาเดินที่ตลาดบางน้ำผึ้งก่อน เดี๋ยวผมว่าจะซื้อ อะไรผัด ปลาหรือเปล่าผัดปลาดุกอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละห้าสิบค่ะเนื้อล้วนๆนะคะไม่มีไม่มีหัวค่ะ
ถุงละห้าสิบ แล้วห่อหมกล่ะครับ
ห่อหมกสี่สิบสองห่อเจ็ดสิบ
เป็น เป็น
ปลาช่อนเนื้อล้วนนะคะ
ปลาช่อน
อ่า ปลาช่อนใบยอ
ปลาช่อนใบยอ
อันนี้ห่อนี่
ก็กลัวมันจะเสียอันนั้น
ไม่เสียไม่เสียเพราะว่าเรานึ่งเมื่อเช้าน้ำพริกมะพร้าวทำเอง
เหรอ เพราะว่า
ยันมืดก็ไม่เสีย
อันนี้เท่าไหร่นะ
เป็น เจ็ดสิบบาทต้น
เจ็ดสิบบาท
จ้ะอันนี้ห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบ
ค่ะ ไม่เสีย
แต่แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า
เพราะว่าน้ำพริกมะพร้าวเราขูดเราขูดเอง
อันนี้ เนาะ
เราทำเอง
น่ากิน คิดก่อน
ร้อยยี่สิบ
<laughs> อันนี้เหรอ
ค่ะไม่สองอย่างสองอย่าง
ร้อยยี่สิบ อ๋อสองอย่างร้อยยี่สิบ
ค่ะมันเย็นไม่ต้องกลับไปทำเลยสบายสบาย
เพราะว่าผมจะไปศรีนครเขื่อนขันธ์ด้วย
อ๋อไม่เสียอยู่ถึงมืดก็ไม่เสียเพราะว่าของเราน้ำพริกทำเองมะพร้าวขูดเองเราควรแห้งแล้วนึ่งตอนเช้าเนี่ย
อ๋อ ร้อยยี่สิบ
ค่ะ
สองอัน
ค่ะ ลดให้สิบบาท
อัน ลดให้สิบบาท
ปกติมันห่อละอันละสี่สิบเพราะว่าเป็นปลาช่อนล้วน
เอาครับ เอาก็เอานี่ครับซื้อ ห่อหมกปลาช่อน นี่ โอเคครับตอนเย็นไม่ได้ทำกับข้าว
จ้ะจ้ะเนี่ยร้อยยี่สิบไม่ต้องไปนั่งทำเลยสบายสบาย อันนี้ก็น้ำพริกทำเอง
ทำเองใช่ไหม
จ้ะ
นี่ผมชอบกินแบบนี้เขาเรียกปลาปลาราดพริกอะ
จ้ะปลาปลาดุกผัดพริกกันจ้ะ
ปลา ปลาดุกผัด นี่
แป๊บนึงนะคะร้อยยี่สิบ
นะครับบรรยากาศในตลาดก็ ใครอยากมาก็มาครับมาเที่ยวได้ตลาดใหญ่ครับไม่ใช่ตลาดเล็กๆนะครับ
นะนะ ของสามร้อยแปดสิบนะคะถูกไหมคะ
ครับ
ร้อยซื้อร้อยยี่สิบของสามร้อยแปดสิบ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มานะครับมาเที่ยวที่ตลาดว่างๆนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดแล้วผมก็จะไป เอ่อตลาดเอ่อไปคลองผีหลอกนะครับ ถ้าฝนหยุดแล้ว รอฝนหยุดครับ เดี๋ยวเอารถไปจอดไว้ที่ เอ่อแถวแถวสวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ไปเช่ารถจักรยานขี่ไปที่ คลองผีหลอกครับ โอเคเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินดูสวน เต็นท์ขายดอกไม้ ดู ที่เต็นท์ขายดอกไม้ก่อนนะครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไปกันเลย กระบองเพชร เอาซื้อไปเลี้ยงสักสองต้นสามต้น น่ารักดีครับ น่ารักดีน่ารักดี เดี๋ยวเดินกลับมาดูครับ อยากซื้อไปเลี้ยงสักสองสามต้นเหมือนกันนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเอ่อ เนื้อที่ตลาดก็ดูกว้างขวางนะครับไม่ แล้วก็ของขายก็เยอะด้วยครับ มีทุกอย่างครับ เดี๋ยวจะดูต้นกระบองเพชรไป เลี้ยงครับ สองสามกระถางนะครับเดี๋ยวดูก่อน ไหนที่ถูกใจ นี่จะเป็นเฟื่องฟ้านะครับเฟื่องฟ้าดูสวยดีครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับ รถนี่จอดได้หลายที่นะครับถ้ามาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ จะไปจอดตรงทางเข้าบ้านทูบก็ได้ครับมันอยู่ไม่ไกลกันครับ อยู่ใกล้ๆกัน นะครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านทูบนะครับเดินไปไม่กี่เมตรครับ ประมาณสองร้อยเมตรได้ครับเดินไป อืม ขอเป็น ขอเพื่อนๆมาดู ดอกไม้ครับว่าจะซื้อ
หน้าหนาวหนาว
สัก กระถางเหมือนกันครับกระถางเล็กๆอ่าจะซื้อกระบองเพชรครับ ดูก่อนดูก่อนมีหลายร้านนะครับ เราจะดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวอันไหนดูสวยก็จะ ซื้อนะครับ ลองดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับตามสบาย
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อน นิดขายตามราคาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับราคาตามป้ายเลยครับชื่อตามป้าย
ตามป้ายเลย อันนี้ภูเงินเอ้ยแสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
เงินทองจะเข้ามา
ครับ
เอาไปเลี้ยงนี่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรให้เขาหรือเปล่าครับ
ใช้ปุ๋ยออสโมโคสเม็ดสีเหลืองอย่างเดียวครับ
เหรอ เม็ดยังไงครับ
อื่นไม่ต้องเลย
อย่างนั้นได้ไหม
ฮะไม่ใช่มันหมดไปละอันนี้ใช้กับไม้ไม้บาง
อ่ะ แล้วเราไม่มีขายใช่ไหม
มีมีร้านอื่นมี
ร้านอื่นมี
ดีเมื่อเช้าลูกค้าเอาเยอะ
อ๋อ
เตรียมไม่พอ
อันนี้เทียนมหาราบ เทียนมหาราบ เป็นไม้มงคลใช่ไหม
ไม้มงคลหมดนี่เลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นภูทอง
ตระกูลทอง
ภูทองภูด่าง
นี้ทอง ทองนาคทองทอง อ่าอันนี้นาคชมพู ตัวนี้สวย
นั้นก็ยี่สิบบาท
อันนี้แปดสิบ
ฮะ
แปด
แปดสิบ
ถ้านี้สิบไม้เล็กเลยยี่สิบ
ไม่ ระเบียงผมมันไม่ใหญ่ไง
อ๋อ
เอาแบบน่ารักน่ารักไปดีกว่า
ได้อ๋อได้อย่างเล็กๆเนี่ย ต้องระเบียงนี่แดดจัดหรือว่าแดดอ่อน
ก็หน้าหนาวแดดส่องหน้า หน้าหน้าหน้า ไอ หน้าร้อนหน้าฝนแดดส่องแต่หน้าหนาวแดดไม่ส่อง
อ๋ออย่างนี้ต้องไม้แดด
ฮะ
พวกนี้มันแดดอ่อนๆอ่า
อ๋อ
แดดอ่อนๆ
เนี่ย
แต่ถ้าตัว
มันมันก็ไม่ได้ส่องนานนะ
อ๋อ
มันส่องแล้วมันก็หลบไป แล้วอันนี้
เนี่ยได้
สี่สิบบาท
อ่ะ ทุกอย่างเลยสี่สิบใบไม่เหมือนกัน
ทั้งหมดเลย
ครับพี่อย่างเดียวเหรอครับ ได้ครับ
นี่นี่ร้านเดียวกันหมดใช่ไหม
นี่ออมมณีเนี่ย ออมมณีออมเงิน
แล้ว อยาก
ไม่ไม่
อยากได้ปุ๋ยด้วยนะ
เหรอมันใหญ่อะ
ร้านไหนมีบ้างฮะ ร้านอื่นมีทุกร้านใช่ไหม ตอนนี้ อืม เป็นกระบองเพชรนะครับ เดี๋ยว
อันนั้นจะเป็นคอนโดนางฟ้า
คอนโดนางฟ้า
จ้า
<laughs> ชื่อชื่อของมันเลยใช่ไหม
จากชื่อมันนะคะจริงๆก็เรียกปราสาทนางฟ้ามันจะต่อต่อต่อขึ้นไปเรื่อย
คือออกหน่อออกมาเรื่อยๆใช่ไหม ครับคอนโดนางฟ้า เอาอันนี้กันครับ เผื่อจะได้ขึ้นคอนโด
ๆ กินเลยพ่อ กินเลยกินเลย หลังแม่ต้นเลย
ครับวันนี้ก็ได้กระบองเพชรแล้วก็ อ่าแสงอ่าต้นแสงเงินแสงทองนะครับ จะ
นี่มาดูรอบเลย
มันจะติดติดมือไปแล้วแหละ
นี่ซื้อแบบเป็นนี่เป็นขอนไม้ไป อันนี้มันแต่งจาก
เอ้าอ๋อ หากระเป๋าตังค์อยู่ในนี้ คิดว่าอยู่ในนี้ ที่ไหนที่ไหนได้อยู่นี่
ต้องระวัง
สี่สิบบาทเนาะ
จ้า
มีโอกาส มีโอกาสมาจะมาดูใหม่
จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปที่คลองผีหลอกแล้วก็ เราจะไปปิดทริป ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นั่นนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตาม ช่องตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ นะครับก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะครับขับรถจักรยาน นะครับ นี่ นี่เป็นเส้นทางไป สวนสาธารณะนะครับศรีนครเขื่อนขันธ์ นะครับ ศรีนคร ศรีนครโอเค ครับก็ มีผู้พิการนะครับทาง หูนะครับ พูดง่ายๆก็คนใบ้นะครับก็มาถามเส้นทางไป สวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ โอเคเดี๋ยวชมบรรยากาศบรรยากาศตรงนี้ครับถ้าใครอยากดูบรรยากาศ ป่าชายเลนหรือว่าบรรยากาศหอชมนกหรือว่า บรรยากาศในสวนสาธารณะนะครับสวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ ก็ ย้อนไปชมได้ครับ ผมจะไม่ถ่ายซ้ำครับ ผมจะไม่ถ่ายซ้ำ นะครับ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศครับ ตรงนี้ นี่ นะครับ ช่องเพื่อนๆนะครับที่เข้ามากดติดตามผมนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยเข้าไป กด ติดตาม ไปชมและติดตามนะครับจะรีบเข้าไปชมและติดตามเพราะว่า จะติดตามเลยไม่ได้ผมกลัวจะเป็นการแลกซับนะครับ ทาง YouTube ไม่ได้คิดเหมือนเรานะครับ ทาง YouTube ไม่ได้คิดเหมือนเรา ถ้าทำอะไรเร็วเกินไปก็จะเป็นการแลกซับนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ทาง YouTube ก็ได้ เหมือนทำความสะอาดนะครับเหมือนทำความสะอาดช่องให้ พอทำความสะอาดช่องเสร็จ อะไรก็จะ กลับคืนมาครับ พูดง่ายๆครับ ทาง YouTube เขาจะคัด Account ที่ ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับออกด้วยแล้วก็ Account ที่เป็น Account ที่ สร้างทำขึ้นมาเพื่อ กด Subscribe ช่อง ของตัวเองนะครับ รู้สึกว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดู อีกหลายคนนะครับไม่ได้ไปกด Subscribe ไม่ได้เข้าไปดูผมก็จะทยอยนะครับทยอยเข้าไปกดให้ ไป ไม่ใช่กดให้หรอกครับไปกดติดตามนะครับเพราะว่าผมอยาก ดูเพื่อนๆผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าผมไม่ได้บังคับให้ใครนะครับที่ เข้ามาแล้วจะให้ดูทุกคนมันก็ ไม่ได้ครับ เพราะว่า บางคนก็ไม่ว่างบ้างอะไรบ้างนะครับ ผมก็ <laughs> เหมือนกัน ว่างผมก็ดู ถ้าเด้งขึ้นมาคนไหนผมก็ดูถ้าผมว่างนะครับ ช่วงเวลาว่างเนี่ยผมดูแน่นอน ไม่ว่าของใครนะครับ ผมจะพยายาม เข้าไปดูให้ครบทุกคนนะครับ โอเคครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ก็ ช่องใหม่ๆที่เพิ่งจะทำนะครับก็ ไม่ต้องไม่ต้องใจร้อนครับไปเรื่อยๆพยายามเข้าไปคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่า เราไม่ได้บังคับให้ใครมาติดตามนะครับ แต่คน ที่เข้ามาติดตามเราเขา อยากมาติดตามเรา ถึงผมจะไม่ได้กด Subscribe ให้คุณในช่วงเวลานั้นแต่คนอื่นนะครับเขาจะเข้ามากดให้คุณนะครับ เพื่อนๆก็ น่าจะรู้ดีนะครับ อืมผมก็ ไม่ได้เก่ง YouTube เท่าไหร่ครับ ไม่ใช่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้เก่งเลยครับแต่ว่าผมใช้ความพยายามแบบ อยากทำอะไรผมทำไม่ ไม่ได้สนใจอะไรละตอนนี้ผมก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม รับชม คลิปวิดีโอที่ผมทำทุกคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาก็ ผมก็จะพยายามนะครับพยายามไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆแบบ บ่อยๆครับ ผมก็ชอบดูคลิป หลายๆคลิปนะครับที่เพื่อนๆ ทำมา หลายๆคลิปหลายๆช่องเลยครับผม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 ก็ไปติดตาม ดูเรื่อยๆครับผมก็ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรมากผมก็ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ วันนี้ผมก็มาปิดทริปครับปิดทริปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ พอดีฝนตกก็เลยไม่ได้ไป คลองผีหลอกนะครับหรือว่าคลองผีดุ เป็นโอกาสหน้านะครับจะพาเพื่อนๆไปดู ผมก็ คงไปไม่ถึงนะวันนี้เพราะว่าจะ บ่ายสามละ ผมก็จะกลับไปที่พักแล้วนะครับผมจะกลับไปที่พักแล้ว โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศสะพานตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึงนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ไม่ได้ใช้ไม้อะไรนะครับผมใช้มือ มันก็จะเป็นภาพสั่นๆหน่อยครับ นี่ครับมาชมบรรยากาศกันครับ นี่ จะถ่ายให้ดูตรงนี้ นะครับ นิดนึง นะครับ นี่ ให้ดูอีกรอบครับ แต่ผมชอบครับคลองนี้ถ้ามีเรือมีอะไรล่องนะผมจะ มานั่งเรือล่องตาม คลองแบบนี้แล้วครับมันน่าสนใจอ่ะมันแบบ ยังไงไม่รู้นะครับแต่ว่าผมน่าสนผมว่ามันน่าสนใจนะ อ่า นะ สุดยอดครับ ก็มีต้นจากขึ้นเต็มเลยครับ เนี่ยอยากอยาก อยากมา อยากมาล่องสักครั้งครับ เนี่ย ผมว่าบรรยากาศดีแหละถ้า ล่องเข้าไปหรือว่า แบบ จัดเรือมานั่งตกปลาอย่างเงี้ยครับ คือ เป็นการผ่อนคลายอีก วิธีหนึ่งนะครับ ครับผมวันนี้ก็แค่นี้แหละครับได้คลิปแค่นี้แหละ ไม่คุ้มครับวันนี้ มาไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่าฝนตกด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะ ไปตลาดขวัญเลียมนะครับ อี พี หน้าผมจะไปตลาดขวัญเลียมนะครับผม ไปแล้วนะครับ